เอาตัวนี้มาก่อน
เดี๋ยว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 เอากระดาษก่อน เอาความกว้างก่อนพญาช้างเอาเผียวัดทั้งเผียวัดทั้งเผียดึงมา
ความ กว้าง
ดึงตลับเมตรมาทั้งเผีย ความกว้าง
ผมกว้างนะครับริมนอกเนาะ
มี FC เอารอบตัวรถ FC
รอบตัวรถคือ 90 เส้นครับ
FC รอบตัวรถ90เซนนะครับ FC ทางภาคใต้เพิ่นอยากรู้นะพ่อใหญ่
ครับ 9 เซน ความยาว
เอาความยาวไปหา
เอาตัวถังเนาะเอาตัวถังพื้นก่อน
เออ เอาตัวถังเพิ่นก่อน
นี่คือ115 เส้น
เอาตัวถังเพิ่นก่อนปึ๊บ
115
115เซนนะฮะ
ครับ115
แขนยื่นดึงนี่เด้
วันนี้แขนยื่นดึง มาจากข้างหน้านี่20
กันล่วงนี่เด้
เส้นนี่เป็น135
กันล่วงกันล่วง ไอ135บ่ครับ
ครับ135นี่
135เอา
135
ภาษาว่า135เด้อ FC เด้อ แล้วก็ ความกว้างได้แล้วบ่ฮึ
ความกว้างนี่คือ90นะครับรอบนอก
ความกว้าง 90ได้แม่นบ่รอบนอกแม่นบ่เออ
ริมนอกคือ90
บ่ได้แพงนะครับ บ่ได้แพงความรู้นะครับ เพราะว่าของมันต้องแบ่งปันนะครับ
นะ 90
90คือ90นะครับโอ้ขอบคุณภาษาหลายๆ
แต่ความสูง
ความสูงความสูง
ระดับเล่าจับ
ความสูงวีลแชร์บ่เอาความสูงวัดระดับวีลแชร์นะครับ
ตัวนี้ จัดได้เบิดความสูงความอหย่างนี่
ของเรานี่ใช้หลายปานใดพ่อช่าง ความสูงของเรานี่
ความสูงไอ้เวสเซตนี่มันอยู่55 เซน
55นะครับ
อยู่เหมาะสำหรับรถเข็นเฮาอัน
เหมาะสำหรับรถวีลแชร์นะครับ
สาว ขึ้นมา
ความสูง55นะครับ เดี๋ยวสิมีอัปเดตต่อๆไปนะครับรอฟังนะครับบ่ทันได้ติดตั้งตัวรถนะครับ
มื้ออื่นจะเฮ็ด ทางขึ้น
พรุ่งนี้
ท้าย
มื้อพรุ่งนี้จะมี ทำฝาท้ายนะครับ
แล้วก็ ประกอบ เอา
คาดว่าอีก3มื้อนี้ได้ทำสี เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
ภายในบ่เกินอาทิตย์หนึ่งนี่เฮ็ดเสร็จนะ
บ่เกินอาทิตย์หนึ่งนี่เบ็ดเสร็จนะครับ เป็นรถ FC
ถ้าไฟบ่ดับ
ทางบ้านสาดฮีนะครับ พิบูลมังสาหารอุบลราชธานีนะครับ สิได้เข้ามาทำการ
เด็
แสดงนำกันนะครับ
กไอ้ของง้อม้วนนี่บ่ได้รัดเองนะครับ
<laughs>
บ่ได้รัดเองสั่งมาโดยตรงเลยครับ
ของง้อซื้อมาทั้งหมด <laughs>
สั่งมาประกอบเอง ของง้อม้วน
รถมีแต่รถห้างเลยรถคันนั้นก็รถห้างครับ
ของง้อบ่
มีอีกคันหนึ่ง
ได้รัด
คันหนึ่งก็คือรถรอ
เป็นเหล็กหนาม้วน
ทำการคือกัน
เหล็กพวกนี้เหล็กหนา
ค่าแรงขออัปเดตเด้อพี่น้องเอ้ยเหล็กแพง พอช่างว่าโอ้ยละนอว่าซั่น เหล็กแพงนะครับ ไอ้ข้างหน้านี่ เหล็กหนาพิเศษนะครับตัวนี้เหล็กหนาพิเศษบ่มีสนิมกินนะครับเป็นโปรสีไว้เรียบร้อยแล้ว
รับประกันรับประกันเลย
พรุ่งนี้ทำการตัดรถนะครับแล้วก็ยึดโครง หนุ่มธนกฤต
มื้ออื่น
พามาชม
มื้ออื่นอาจจะเห็น
เพื่อสิเป็นแนวทางสำหรับ
โค้งที่ถาวรกว่านี้อยู่
วันนี้ก็ดีแล้วงามเลยเนี่ย พอดีโทรไปหาเจ้าของรถคันนี้นะครับพอดีเพิ่นว่าอยากได้เป็น หนุ่มธนกฤตเสนอเป็นล้อแม็กนะครับพอได้ไปไถ่ถามกับ เพื่อน อีกของกลุ่มเพิ่นจะขายล้อแม็กนะครับ ได้ราคาถูกมาหนุ่มธนกฤตก็เลยเสนอเพิ่นไปในราคา500บาทนะครับแค่ล้อแม็กนะพี่น้อง ล้อแม็กได้ราคาถูกมากนะครับ ผมก็เลยว่าเอาล้อแม็กบ่ครับมันสวยนะครับผมก็เลยว่านะ โอเคนะครับโอเคกันคันนี้เป็นล้อแม็กนะครับ
โอ้ติดแต่เท่แท้ครับ
สวยมากนะครับคันนี้หนุ่มธนกฤตภูมิใจนะครับคันนี้ โครงสร้างมาได้มาตรฐานนะครับ ความกว้างความยาวนี่ใส่พอช่างเพิ่นวัดระยะไว้ แล้วก็
เหล็กนี่บ่มีเหล็กบางนะครับมีแต่เหล็กขนาดแบบ
พอช่างการันตีนะครับเหล็กนี่เสื่อมบ่สอด
บ่
คันบ่เร่งไฟแรง
หลับตาเชื่อมก็ได้ มันบ่บางอะนะมันถ้าเหล็กบางมันวางบ่ได้เลย
เหล็กหนาเนี่ย ของเราใส่เหล็กขนาด6หุ่นนะครับ6หุ่นหนาหนาหนาอยู่ครับ เหล็กพื้นนี่เราก็ใส่ขนาด 1.8 นะครับ 1.8 มิลนะครับ ราคาแผ่นเหล็ก โอ้ ขึ้นครับ 1,680นะครับแค่แผ่นเหล็กเด้ครับพี่น้อง 1,680 มาแพงแฮงราคาเหล็กนี่แพงหลายนะครับราคาของขึ้นมาอัปเดตแพงแฮง สิมีคันต่อๆไปนะครับ การันตีนะครับถ้ามีโอกาสนะครับขอรับใช้ทุกคนนะครับสนใจนะครับทักมาหาหนุ่มธนกฤตนะครับ โดยเบอร์โทร 0945301328 นะครับ ทักมาหาหนุ่มธนกฤตนะครับราคาเป็นกันเองนะครับ
คุยกันได้
ครับสำหรับคลิปนี้หนุ่มธนกฤตขอสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับสวัสดีครับ